もう大丈夫だからね、
สวัสดีครับอยู่ผม
キリト君。
Wanna_be วันนี้เราอยู่ในเกม
あとは私に任せて。
ROV แล้ววันนี้เราจะมาลองเล่น skin อาซึนะกันนะครับ เราจะรอดไหมครับ มาดูกันครับ เริ่มจากเราจะฟาร์ม blue ก่อนนะฮะ นี่เอฟเฟกต์อลังการ อาซึนะ เอฟเฟกต์ warp ครับโอ้
この体が倒れるのは
แสงเหนือ
心が折れた時だけ。
ว้า
なら、私は永遠に立ち続けられる。
แจ่มมากไปเลย ไปรีบฟาร์ม
キリト君に言ってあげたい。頑張ったね。
คิริโตะคุง
悲しいこと、辛いことがいっぱいあっただろうけど、君はできる限りのことをしたんだよって。
อืม เอฟเฟกต์อลังมาก โอ้โห
たとえ千年だって長くないよ。君と一緒なら。
ขอหน่อย ขอหน่อย อย่าเพิ่งบวกนะเพื่อน โอ้ยอนเอาเว้ย
みんながいれば大丈夫。
ใจเย็นนะเพื่อน เรียบร้อยครับยอน บอกว่าใจเย็น อลิสก็เอาครับจังหวะนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย แตกสอง ไปครับมังกรต่อครับ
この体が倒れ
อย่ารอเลยฮะ เรียบร้อยครับ อืม skill หนึ่ง Butterfly ช่วยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ ไป ฟาร์มต่อครับ ไม่รีบ ช้าๆ ชิวๆ
再コンバートの可能性を残すためにも消耗戦は耐えた。
เราขึ้นไปช่วยม็อกช่วยแม็กนะฮะม็อกอะไรล่ะ
チャンス。これは
อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนเรากำลังฟาร์มอยู่ อ๋อยมาแล้ว อืม ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ไปฟาร์มต่อครับ
キリト君に言ってあげたい。頑張ったねって。悲しいこと、辛いことはいっぱいあっただろうけど、君はできる限りのことをしたんだ。
อืม ไม่ได้กินหรอกหลบไปก่อน พยายามอย่าเข้าใกล้ดีแลกเลยครับ skill มันน่ารำคาญ
たとえ千年だって長くないよ。君と一緒なら。
อืม นะครับตักพุ่มครับตักพุ่ม มาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ย โว้พี่ยอนเรา อ่อยมาแล้วอุ้ย เมื่อกี้แมนติคีบครับโอ้พลาดเลยครับ ยังไงยังไง ยังไงเพื่อนเอาไหมไม่เอาเราไปฟาร์มต่อนะ เลิกเลิกเลิก เลิกไม่ได้แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว อู้ ยังได้ครับ แต่เมื่อกี้เราพลาดจริงๆนะจริงๆเห็นแล้วเราฟอร์เรมอยู่ตรงพุ่มอ่ะ เดินเข้าไปแต่ไม่คิดว่ามันจะมาหลายตัว ฟาร์มต่อครับ
大丈夫。絶対にここまで敵は通さないから。
เอฟเฟกต์อลังการ อืม ฟอร์เรนฟอร์เรน
この心が折れた時だけなら私は永遠に立ち続けられる。
อืม เกียร์ตางขอครับ ไม่ต้องรีบเล่นบัตเตอร์ไฟไม่ต้องรีบ
キリト君に言ってあげたい。頑張ったねって。悲しいこと、
ตอนนี้เพื่อนของเรายังคุมเกมได้อยู่
辛いことはいっぱいあった。
ได้ก็แย่แล้วครับ
君はできる限りのことをしたんだよって。
เรียบร้อยหมดตี้
An ally has been defeated.
ไม่เข้าจะดีกว่า
再コンバートの可能性を残すためにも消耗戦は避けたい。
อืมไม่ได้กินหรอก ใจเย็นนะครับใจเย็น
たとえ千年だって長くないよ。君と一緒なら。
Your team has destroyed a tower.
อืม
いい感じ。
An enemy has been defeated.
เล่นบนครับเพื่อนเล่นล่างอยู่
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
ยังไงป้อมก็แตกครับไม่ต้องไปดันหรอกครับจังหวะนี้ บางคนแบบเห็นแค่นี้ก็เข้าไปยังไงมันก็แตกอยู่แล้ว
Enemy onslaught.
ปล่อยไปฮะให้คีปตีไป
この体が倒れるの
เล่นล่างต่อ
心が折れた
Your team has
แต่
時だけ。
destroyed a tower.
น่าจะเล่นไม่ได้แล้วเพื่อนตายก่อน
なら、私は永遠に立ち続けられる。
มาแล้วเพื่อนใจเย็นนะอลิสมานี่
You have defeated an enemy.
มานี่อือแฟดอย่างไว ใจเย็นวัยรุ่น
言ってあげたい。頑張ったねって。悲しいこと、辛いことがいっぱいあっただろうけど、君はできる限りのことをしたんだよ。
อืมยอนนายไม่ดูล่างแล้วเพื่อนนายปล่อยล่างอะ จังหวะนี้เราก็เสียเปรียบสิ อืมไปไหนดีแลกมานี่ลูกพ่อ ไม้พ่อข้าซะดีๆปลูกเพื่อนกดไลค์ให้ครับเขินเลยครับ แล้วเราก็ไปฟาร์มบูต่อครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อืมไม่ต้องรีบอย่าไปยุ่งเลยครับ
みんながいれば。
เราถ้าเราเข้าฟอร์เรนเมื่อกี้อลิสมาจะอันติใส่จะขัดเรานะ แม็กเราโดนแล้วฮะ เคลียร์คีปให้เพื่อนก่อน อันแน่บัตเตอร์ฟลาย มีฟอร์เรนอยู่อันแน่ไม่ได้กินหรอกเข้ามาเซ่ โลมแล้วนิ่งนะฮะตอนนี้แย่แล้วครับสถานการณ์ เรียบร้อยครับ
再コンバートの可能性を残すために。
น่าจะเอาไปตอบแชทแฟนนะครับดูทรง เสียป้อมบนนะฮะเสียไปฟรีๆเลยเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อนเราฟาร์มอยู่
いい感じ。
รอมันแหลมนะ อาริสแหลมแล้วครับจังหวะนี้เข้าเลยครับไม่ต้องรอช้า
Enemy has been defeated.
ยังไงครับไบโอจะแหลมไหมไม่ อืมมาเด้มาเด้อ๋อย ระวังนะเพื่อน โอ้โห ไม่น่าหิวเลยครับเมื่อกี้ฟอร์เรนจะตายแล้วเพื่อน แม็กลัดเลย จัดการเลยแม็กอย่าเออเอาให้ตายแม็ก
Enemy double kill.
แล้วแม็กก็ตายตามเฮ้ยเฮ้ยหรือว่ารอด เรียบร้อยครับ
Defeated. Enemy legendary.
รอพี่ยอนเราเกิดนะพี่ยอนเราเกิดเลดเกมน่าจะแรง แต่จะได้เกิดหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องรอดูกันนะครับ จังหวะเมื่อกี้หิวป้อมไปหน่อยไม่น่าเข้าเลย ตายฟรี งั้นเราแปดฟันฟาร์มมันแปดพันสามโอเค ยังได้อยู่ กันบนด้วยนะเพื่อน
これは。
เรียบร้อยไม่นะ
Double kill.
โดนพลังขึ้นเต่าเข้าไป
An ally has been defeated.
ยอนเรา ไม่น่าจะได้เกิดแล้วล่ะเพื่อน
Enemy double kill.
เราดูทรงการนี้เราคงจะแพ้แล้วล่ะเพื่อน ออกล็อกชิลด้วยฮะเพิ่มเกาะหน่อย
Has been destroyed.
ออกแนวของแท้งเยอะหน่อยนะครับ ว่าทีมเขาแต่ละตัว damage จ๋าๆทั้งนั้น
Has been destroyed.
กันป้อมเลยเพื่อน อย่าให้กลางแตกนะเพื่อน ไม่น่ารอด เพื่อนเราน่าจะตายแล้ว
絶対にここまで
และจังหวะนี้ ยังไง แม็กยังไง อ่อยเข้าไหม
Ally has been defeated.
โอ้โหดีแหลก น่ารำคาญจริงๆนะฮะ ตัวนี้ ตามต่อครับ อย่าตายหมดนะเพื่อน ยอนเฮ้ย กลับเย้ยยอนเฮ้ย กลับเพื่อน กลับ เดี๋ยวก็หลับกลางอากาศหรอกยอน ยิ่งเป็นอาหารของอ๋อยด้วย
たとえ千年だって長くないよ。君と一緒なら。キリト君に教えあげたい。
วาร์ป แสงเหนือ จะแพ้อยู่แล้วมาวาร์ปเล่น นี่เป็นไงล่ะ วาร์ปเรียกอ๋อย เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ หมายถึงเราอะเรียบร้อย ไม่ ยัง ยัง ยังอยู่ เออ ยังอยู่ ยังอยู่ อุ้ย เกือบตาย ดีนะเมื่อกี้ไม่เข้า กันป้อม กันป้อม ได้ล็อกคิวเรียบร้อยแล้ว แต่มาได้ตอนนี้ก็ไม่ทันซะแล้วสิเรา ยอนเราไม่ได้เกิดแล้วล่ะ
Ally has been defeated.
大丈夫。
Enemy has been defeated.
ไหล ไหลยาว ไหลยาว พี่ฟอร์เรนเราล่ะ มาซี่ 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 ไม่ไหวฮะ เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ แม็กไม่ต้องไปเพื่อน ถอยเพื่อน แม็ก ไม่นะ แม็ก เรียบร้อยครับ ไม่รอดครับแม็ก โดนปลาดอกทีเดียวล่วง ลาก่อนแม็ก เออ ที่ปูอัดไปช่วยนะครับ แต่ก็ไม่ทัน ได้ชัตดาวน์มาแทน อันนี้เงินเราตามอยู่โอ้ เจ็ดพันกว่าเลยนะฮะ อย่ารอช้าอย่ารอช้า
Your tower has been destroyed.
大丈夫。絶対にここまで敵は通さないから。
สู้เขาเพื่อนๆเรายังมีโอกาสชนะได้
再コンバートの可能性
พี่ไวโออยู่ตรงนี้พี่ไวโอจะแหลมมาหาเราไหมเอ่ย
消耗戦は避けたい。
อืมไม่อย่าให้คีบเข้าก็พอเพื่อนตอนนี้ รอพี่ยอนเรานะพี่ยอนเราล่อไปเจ็ดตัวหมายถึงคิวเปล่าครับตายครับพี่ยอนเรา
君と一緒なら。
จะรอดไหมเนี่ย อย่าไปเลยเพื่อน
体が倒れるのは心が折れた時だけ。
จะคีป
なら、私は永遠に立ち続けられる。キリト君に言ってあげたい。頑張ったねって。悲しいこと、
สถานการณ์ตอนนี้กำลังตึงเครียดเป็นอย่างหนัก
辛いことがいっぱいあっただろうけど、君はできる限りのことをしたんだよ。
อาคินะเมื่อไม่มีคิริโตะ ก็เหมือนคนที่อยู่ในเวลศูนย์
再コンバートの可能性を残す
ไม่มีพลังใดๆ
消耗戦は避けたい。
เรียกหาแต่คิริโตะนะ แต่เกมนี้เราไม่มีคิริโตะเราต้องดูแลตัวเองนะอาคินะ เกียร์คีป ดูทรงเราต้องก่อเกิดแล้วฮะ รองเท้าไม่ต้องแล้วจังหวะนี้ รอไหลอย่างเดียวไหลไม่ได้ก็ตายแค่นั้นเอง
たとえ千年だって長くないよ。君と一緒なら。
เรียบร้อยครับฟลอเรนติโนแล้วเพื่อนมันก็ดันป้อมแล้วแล้วจังหวะนี้เราต้องไปนะฮะ จะทันไหมครับจังหวะนี้
Enemy. Your tower has been destroyed.
นี่ฮะ ออกล็อกชิวกดล็อกชิวไปก่อนครับจังหวะนี้
An ally
โอ้ เรียบร้อยแพ้ครับ ไม่นะ ไม่ พี่ยอนเราไม่เกิดแล้วสินะโอ้โหพี่ยอนเราล่อไปแปดตัว ตุ่ม เรียบร้อยครับ ไปดูสกอร์กันครับ อืมเล่นโหดจัดนะครับได้รับเราชดเชยแทน อ๋อยฮะสมควรได้ครับอ๋อย เล่นดีครับ อืมวานยอดนักแจก เอ็ม วี พี แพ้ โอ้โหพี่ยอนเรา โอ้โห พี่ยอนเราไม่ค่อยเข้าไฟนะฮะ